อยากรู้ไหมครับ ฐานปีเกิดมีความสำคัญอย่างไร ก่อนอื่นกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ฐานปีเกิดแต่ละปีจะมีฐานปีเกิดที่ไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปีวัว ปีนักษัตริย์วัวนะครับผม มีฐานปีเกิดอยู่ที่พระพุทธรูป เพราะฉะนั้นเวลาเรามีปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตนะครับผม ที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะฮะ ให้เรากลับไปที่ฐานปีเกิดครับ แล้วไปทำความสะอาดชำระสะสางในฐานปีเกิดนั้นๆนะครับผม ไว้คลิปต่อๆไปผมจะมาอธิบายว่าแต่ละปีมีฐานปีเกิดอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ไปทำความสะอาดตามคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีโปรดแชร์ด้วยนะครับ